สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน มาพบกับการทำนายประจำเดือนอีกแล้วนะคะกับ Astro Oui ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ผ่านไปแล้วนะคะกับเดือนสิงหาคมที่เต็มไปด้วยความระทึกขวัญแบบเรื่องตื่นเต้นอะไรเยอะแยะมากมาย ส่วนเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆเลย แล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากกว่าเดือนที่แล้ว โดยเฉพาะชาวธาตุดินนะคะ กันย์มกรพฤษภนะคะ เนื่องจากว่าคุณน่ะมีดาวพฤหัสแล้วก็ยูเรนัสอยู่ตรงนี้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้หรือว่าลัคนาอยู่ตรงนี้ คุณก็จะมีความรู้สึกลื่นลมแล้วก็โชคดีมากกว่าคนอื่นนะคะโอเค เรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกเลยนะคะ วันที่ สี่ กันยายน ซึ่งเป็นวันจันทร์เนาะ วันนี้นะคะ ดาวศุกร์เขาเดินตรงแล้ว เย้ ทุกคนดีใจไหมคะ หลังจากที่ถอยหลังมานาน สี่สิบ วันเต็มๆเลยนะคะ เขาก็เดินตรง จริง direct ก่อน direct มันจะ station เนาะ station เรียกว่าหยุดแช่ แช่แข็งเนี่ย ในวันอาทิตย์ที่สามนะคะเพราะฉะนั้นวันที่สามเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ เราคอยจดบันทึกนะ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นในในวันที่วีนัส direct อะ มันจะผลกระทบเนี่ยมันจะยาวนานและรุนแรงกว่ากว่าวันอื่นๆนะคะ ทีนี้พอดาวศุกร์เดินตรงแล้วเนี่ย เราก็สามารถผ่อนคลายในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรัก ความสวยงามตอนนี้ก็เริ่มทำได้แล้ว แต่ว่ารอให้ดาวพุธมันเดินตรงก่อนนะ อีกไม่กี่วัน เราอดใจรอนิดนึงนะคะ ทีนี้พอดาวศุกร์เดินตรงเนี่ย เขาก็แปะมือกับดาวพฤหัสเนาะ ดาวพฤหัสบอกว่า โอเค เธอเดินเดินตรงแล้วใช่ไหม เดี๋ยวฉันถอยหลังบ้าง ในวันเดียวกันนั่นเองนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยก็แช่แข็ง เนี่ยมันจะเขียนว่า เอส ที ตรงนี้ ซึ่งย่อมาจาก Station นะคะ ที่ สิบห้า องศาราศีพฤษภ ซึ่งเป็นราศีตรงกลาง เอ่อ ราศี fix ดิน และองศาตรงกลาง ไม่มีอะไรที่จะแช่แข็งมากไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดาวพฤหัส station แล้วโดนดาวใดของคุณ ด้วย ด้วย aspect กุมฉากเล็งนะคะ มันจะ มันจะมีผลกระทบที่แบบว่าที่คุณสามารถสังเกตได้อย่างเห็นได้ชัด แล้วมันก็จะเหมือนกับค่อนข้างพลิกชีวิตอะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบดีๆนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่ให้โชค เพราะฉะนั้นดู ดูสิ มันไม่มีอะไรที่จะไม่เคลื่อนไหวมากไปกว่าราศีพฤษภอีกแล้ว แบบสตรองมาก มันจะสตรอง แข็งแรง เข้มแข็ง ยาวนาน อยู่ยั้งยืนยง Forever and ever นี่คือ สิบห้า องศาราศีพฤษภนะคะ ก็แปะมือกันเนาะ วีนัสเดินตรง พฤหัสบอกว่าเตรียมตัวถอยหลังละจ้า ต่อมาเลยนะคะ ในวันที่หก วันพุธที่หก กันยายนนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่กับดาวพุธ ที่ สิบสาม องศาราศีกันนะคะ จึงทำให้คุณเนี่ยอาจจะ ย้อนกลับไปทำงานที่เราได้ ผัดวันประกันพรุ่งมานาน หรือมีอะไรที่มันยังไม่เสร็จเนี่ย เราจะย้อนกลับไปทำให้มันสะสาง หรือเริ่ม เริ่มมองสิ่งที่เราแบบเอ้ยคามานาน เรากลับไปทำ อันนี้ก็คือเมื่อพุธกับอาทิตย์เขาอยู่ด้วยกันในราศีกันนะคะ เป็นราศีแห่งความละเอียดละออรอบคอบจุกจิกเนาะ ไม่มีอะไรมากนะคะวันนี้ คือ คือเดือนนี้ไม่มีอะไรแย่เลยอะ่ะ คือคุณแบบว่ายิ้มได้เลย เตรียมรับ ข่าวดีสบายใจ คนที่ทำธุรกิจก็เตรียมแบบว่าโอเค ฉันจะได้ดำเนินธุรกิจอย่าง อย่างดีได้แล้ว อ่า วันที่ดีมากๆอีกวันหนึ่งเลยนะคะ พระอาทิตย์ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศากับดาวพฤหัส อ่ะ คือเวลาอะไรที่มันอยู่ในกันน่ะ มันก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศากับพฤษภ เพราะมันเป็นธาตุดินเหมือนกัน โอเคไหม สิ่งที่ เป็นธาตุดินแต่ว่าไม่มีดาวกับเขาก็คือมกร แต่ถ้าคุณอะมีดาวส่วนตัวอยู่ในราศีมกรอะคุณก็จะได้รับผลกระทบที่ดีๆ ผลดีผลลัพธ์ดีๆของเดือนนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเนี่ยมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศากันแล้วถ้าคุณมีอะไรอยู่ฝั่งนี้มันจะเป็นแกรนไทร วันนี้นะคะ ดาวพฤหัสกับดาวกับพระอาทิตย์เขาคุยกันดีๆ แบบว่าช่วยเหลือส่งเสริมกัน ในองศาราศีที่มัน ส่งผลกระทบยาวนาน เพราะฉะนั้นเริ่มต้น หรือวางแผนหรือทำอะไรที่มัน มันจะมีความลัคกี้อะค่ะ ถ้าสมมุติว่า คุณวางแผนว่าจะ ทำอะไรนะ ที่เป็นยาวๆนานๆเลยนะ ให้วางแผนวันนี้ แล้วสิ่งที่คุณนึกถึงหรือสิ่งที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ย มันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี ในการวางแผนของคุณ หรือในการกระทำใดๆก็ตามเลยของคุณ นะคะ ไม่รู้ละ อยากทำอะไรทำนะ ในวันนั้น ต่อมานะคะ New Moon ค่ะ New Moon New Moon ที่ดีอีกแล้ว วันนี้พี่พี่อุ๋ยใช้คำว่าดีเปลืองมากๆเลยนะคะ แต่ว่าใช้ไปเถอะคำว่าดีนะ New Moon เนี่ยมันแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ ที่ ยี่สิบเอ็ด เกือบ ยี่สิบสอง แล้วเนาะ เห็นพระอาทิตย์ป่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ราศีกันเนาะ แล้วก็ดาวพระจันทร์เขาก็จะมาจ้าเอ สวัสดีจ้า แล้วก็ใครอีกคะ ดาวยูเรนัสอยู่ที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด นะคะ ของพฤษภ อ่า ทรายการ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาการ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ได้รับความช่วยเหลือจากยูเรนัส ก็คือ ยูเรนัสเขาถ้าความหมายดีของเขาอ่ะคือเทคโนโลยีความทันสมัยเซอร์ไพรส์แบบที่เราอุ๊ยแบบเป็นเซอร์ไพรส์ดีอะเราเฮ้ยเราไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้มาก่อนนะคะ และถ้าสมมติว่าคุณมีดาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเนาะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เลยอ่ะพี่อุ๋ยถ่างให้กว้างๆเลย ที่ ยี่สิบสอง องศาราศีมกร คุณจะได้รับ Grand Trine ซึ่งคิดดูสิ มันมีทั้งพระจันทร์ ทั้งพระอาทิตย์ แล้วก็ยูเรนัสเนี่ย มาทำให้ดาวตรงนี้ของคุณเนี่ย เกิดเซอร์ไพรส์ การเริ่มต้นใหม่ที่เซอร์ไพรส์ที่ดีๆ โอ้ย ปังอยากทำอะไรทำเลยนะคะ และในเสาร์อาทิตย์นั้นเอง นี่พี่อุ๋ยไม่อยากจะหยุดพูดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องดีๆแบบเบรกแตกแล้วเหยียบไม่อยู่แล้วนะ ก็คือ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ เอ่อ ศุกร์ฉากพฤหัส อาทิตย์ตรีโกณยูเรนัส ดาวพุธเดินตรง สามเหตุการณ์ด้วยกัน ซึ่งจะทำให้ เป็น five star เลยนะคะ เป็นเสาร์อาทิตย์ที่คุณควรจะ ไปลันลา แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ คุณเตรียมของที่จะขายเนี่ย เอาไว้เยอะๆ เพราะว่ามันจะเป็นวันที่คนเนี่ยมี happy mood ทุกคนจะแบบอารมณ์ดีอยากจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีโปรโมชั่นอะไร หรืออยากจะ launch product อะไรเนี่ย จัดเต็มในวันนั้นเลยนะคะ เนื่องจากว่าทั้งดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยเขาก็เดินตรงพากันเดินตรงแบบเดินหน้าเดินหน้าประเทศไทยกันมากเลย แล้วก็ <laughs> นี่พี่อุ๋ยบอกว่า โอ๊ย ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาบรรยายแล้วนะคะ ทั้ง Happy Mood Happy News Happy เลิศเลิศปังปังกันไปนะคะ ถ้าจะไปเที่ยวหรือจะไปออกเดทไปอะไรละละไปเลย ทำเลย โชคดี ปัง โอเค ต่อมานะคะ เป็นวันที่ สิบเก้า กันยายน ก็จะเป็นพระอาทิตย์เนี่ย เขาเดินทางมาถึงที่ ยี่สิบหก องศาราศีกันและ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นใคร ซึ่งฝั่งตรงข้ามคือคุณเนปจูนนะคะ ซึ่งเขาเป็นดาวแห่งการมองไม่เห็น มองไม่ชัด จับต้องไม่ได้ ถูกไหม ถ้าในดวงกำเนิดเนี่ย มันก็จะหมายถึงว่าคุณพ่อไม่ค่อยอยู่นะคะ แต่นี่เราพูดถึงทรานสิต เราก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพ่อเรานะ ก็คือ วันนี้ถ้าเราอยากจะใช้ energy นี้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด ให้คุณ หนึ่ง ทำเรื่องของการกุศล เพราะว่าเนปจูนคือการกุศล อะไรที่เราสละไม่เห็นแก่ตัว นั่นคือเรื่องเนปจูน ความหมายดีของเขา หรือสอง ทำงานศิลปะ งานศิลปะนี่ก็ไม่ได้ว่าต้องมานั่งวาดรูปหรือว่าปั้นอะไรนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นการ ใช้ ความสวยงามแล้วก็สื่อกับศิลปะจิตวิญญาณทำนองนี้ค่ะ คือเนปจูนเนปจูนไพซิสไพซิสนะคะ ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง charity art spiritual สามอย่างนี้นะ แล้วมันจะเป็นวันที่ดี ถ้าไม่เช่นนั้น ถ้าเราไม่ได้ใช้ energy เนี้ย คุณก็จะรู้สึกเหนื่อยเพลีย <laughs> เราเราคงไม่อยากจะเหนื่อยเพลียเนาะ เราก็โอเค ไป ไปช่วย สมมุติว่าเห็นสุนัขข้างทางเขาดูหิวอะไรไปซื้อซื้ออะไรให้เขากินนะ แค่นี้ก็พอแล้ว อืม ก็ใช้ energy แบบวันนั้นได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ วันต่อมาเลยนะคะ ยี่สิบห้า กันยายน มี มีอะไรจ๊ะ ดาวพุธกับดาวพฤหัสเขาหนึ่งร้อยยี่สิบองศากัน ตีโกนกันนะคะ อย่างที่บอกเนาะ พอมันมีราศีกันกับราศีพฤษภมีดาวเนี่ย มันก็จะมีการพูดคุยเจรจากันอย่างดีๆ อันนี้ก็คือทำแปลว่าอะไร ดาวพุธจะได้รับโชคจากดาวพฤหัสเนาะ แม้ดาวพฤหัสจะถอยหลังก็ไม่เป็นไรนะ มันแค่อาจจะหมายถึงว่ามีเรื่องเก่ามาให้ทำ ส่วนดาวพุธเนี่ยสื่อสารเนาะ อะไรก็ตามที่คุณสื่อสาร เซ็นสัญญา เจรจา ไปพูดแบบ give speech ไปรายงานหน้าห้อง ถ้าเป็นนักเรียนนะ ก็หรือไปขอ ขอเจรจากับใคร ถ้าเป็นผู้ใหญ่ คืออะไรก็ได้ที่เป็นการเจรจาไปสื่อสารไปพูดคุยกับคนเนี่ย วันนั้นนะคุณจะได้รับสิ่งดีๆ โชคดีๆ จากคุณดาวพฤหัสนะคะ ปังอีกแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันที่ปังมาก ต่อมาวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะ ก็จะมีฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวง คราวนี้พระจันทร์เนี่ยอยู่ในราศีเมษ และพระอาทิตย์อยู่ในราศีตุลเนาะ เมษตุล อังคารศุกร์เป็นคู่รักกันนะคะ ก็จะมี จะมีความแบบว่าใจฟู ทำไมใจถึงต้องฟู ก็เนื่องจากว่าเห็นราศีตุลไหมคะ คือราศีตุลเจ้าของคือดาวศุกร์ใช่ไหม ราศีเมษเจ้าของคือดาวอังคาร เสร็จดาวอังคารดาวศุกร์เขาคุยกันแบบไหน เขาคุยกันด้วย หกสิบ องศา เขารักกัน เขาช่วยเหลือกัน เขาแบบเขาไม่ทะเลาะกัน เหมือนเป็นคู่รักที่แบบวันนี้เราจูงมือกัน จะไปสมรส หรือจะ จะไปทำอะไรที่ดีๆอะค่ะ เห็นไหมเนี่ยคุยกัน แต่ว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาก็จะมีการฉากทำการฉาก เก้าสิบ องศากับดาวยูเรนัสนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้นางนางอารมณ์ดี เพราะว่าดาวอังคารเขาคุยด้วยดีๆนะคะ และดาวยูเรนัสถึงจะมาฉากก็นิดหน่อยไม่เป็นไรมาก พี่อุ๋ยก็เลยเอ่อมีกล่องสุ่มเปิดเซอร์ไพรส์ให้นะคะ ก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มันเป็น full moon ที่จะทำให้คุณเนี่ยจิตใจอิ่มเอม รู้สึกยินดีปรีดาอย่างยิ่ง หมดแล้ว อ้าว ทำไมวันที่ดีๆพูดน้อยจัง <laughs> ก็ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากเลยนะคะ และเราก็คงจะได้เห็นอะไรที่มันเดินหน้าไปได้เนาะ หลังจากที่อะไรมันคามานานนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีหลายดาวที่เขาถอยหลังอะเนาะ แต่เป็นดาวนอกนะคะ เป็นดาวนอก เอ่อ ส่วนดาวพฤหัสที่ถอยหลังนะคะ จะถอยหลังจนถึงสิ้นปีเลย แต่ก็อีกเช่นกัน มันเป็นดาวนอกอะ อืม เอาเป็นว่าดาวในไม่ถอยหลังอะ พอ พอใจแล้ว เนาะ นี่ดาวนอกถอยหลังกัน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้มีใครสงสัยอะไรอย่าลืมพิมพ์เม้นถามเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็พบกับพี่หวีใหม่เดือนหน้าเลย เดือนหน้าก็คือไม่กี่ ไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ เจอกันวันที่ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งกันยายนเนาะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ